Hello and welcome to Tukta 101 channel. Happy Mother's Day, and I hope all the moms in the world have a nice day right now. <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Hello everyone, welcome to Tukta 101 Channel นะคะมื้อนี้ก็เป็นวันแม่ของอเมริกาเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็สิขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนในโลกนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ Today is Mother Day of USA or of United States. I gonna wish for all the mother, hope all the mother in the world have a good day and have a nice day. บ่ว่าสิเป็นวันแม่หรือเป็นวันใดๆเนาะค่ะเนาะคนที่เป็นแม่ก็ดูแลลูกคือเก่าเนาะค่ะเนาะจังได๋ Tukta ก็ขอฝากให้ลูกๆก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องกลับคืนดูแลพ่อแม่เจ้าของกลับคืนนำเด้อค่ะแล้วก็ Tukta ก็คิดว่าเพื่อนๆหรือว่า FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านก็คงสิเฮ็ดแบบนั้นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะมื้อนี้ก็เพื่อนคนไทยนำกันนี่ล่ะค่ะเขาก็สิมาเล่นบ้านนำ Tukta เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าไว้ต้อนรับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็บ่มีอีหยังเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็แค่อยากมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์การเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็ว่าเฮ็ดอีหยังแหน่กับลูกๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ฝากกับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tukta ในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta 101 Channel Tukta แม่บ้านในต่างแดนหรือว่าเมียฝรั่งบ้านนอกนะคะ เป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อโอเคค่ะ ไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ Oh, you can read it. Okay, open and read it, please.
Hello, happy Mother's Day, Mom. I hope you get showered with love. Me and Elisha are happy to have such a wonderful mom in our lives.
That's it.
From Christiana to Tukta 2021. <laughs>
Christiana, hurry! Wait, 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 come on, let's do it.
Dad's right there.
<laughs> นี่ล่ะค่ะวันแม่ก็บ่มีหยัง Go ahead.
Hello and welcome to Tukta 101 channel. Happy Mother's Day, which is today.
You gonna wish all the mother?
I wish all the mothers and
What?
Their children, if their children are mothers, a happy Mother's Day. I hope they have a nice time.
Huh? What? I have you have what?
Hello and welcome to Tukta 101 channel. Happy, happy Mother's Day, and I hope all the moms in the world have a nice day right now. <laughs>
จะวันไหนๆนะคะ ก็เล่นกับลูกนะคะ
คนนกหล่นที่หน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสาวก็ไม่อยากจะช่วยแม่ทำวิดีโอนะคะ กว่าจะได้แต่ละคลิปนานมากค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ Tukta กับลูกๆด้วยนะคะ
หนาวนะคะ ฝนตกรินปล่อยๆ <laughs> Tukta หนาว แต่ลูกเขาทนไหว เฮ้ย เราเป็นคนเกิดอยู่ที่เมืองไทยมาอยู่นี่นะคะ ก็จะหนาว
ก็จะมีอาการหนาวกว่าคนที่เขาเกิดอยู่ที่นี่ผิดปกตินะคะ คือหนาวกว่าพวกเขาค่ะ มื้อนี้ Tukta ก็สิมาย่างปลาหรือว่าเผาปลารอรับต้อนรับเพื่อนที่สิมาหาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็บ่ได้เอาไปย่างข้างนอกดอกค่ะ Tukta ก็สิเอาเข้าตู้อบในบ้านนี่เอาเนาะค่ะเนาะ มันจะง่าย Tukta ก็สิได้เบิ่งลูกไปนำเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะนี่ ตัวใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว Tukta ก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มรอเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็เฮ็ด ลวกขนมจีนไว้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็สินึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดขนมจีนไว้นำเนาะค่ะเนาะ
ส่วนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มปลานะคะ เราทำเป็นแป๊ะซะหรือว่าจิ้มแบบกินปกติก็อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือ Tukta ใส่พริกแดงพริกสดนะคะ แล้วก็ผสมพริกเขียวไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า Tukta ไม่ค่อยมีพริกสดสีเขียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เฉพาะพริกขี้หนูสดสีเขียวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ส่วนที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คืออัลมอนด์นะคะ Tukta ใช้อัลมอนด์แทนถั่วลิสงนะคะ ที่จริงถั่วลิสง Tukta ก็มีค่ะ แต่ Tukta เลือกใช้อัลมอนด์นะคะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติที่มันกว่า แล้วก็ถ้าเราเก็บไว้นาน ก็คือมันจะไม่เหม็นขิวนะคะ อันนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆจะใส่ถั่วลิสงลงไปก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ทั้งสองแบบนะคะ อู้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆ รอหมู่มาก่อนแล้วก็สิได้กินพร้อมกันกับหมู่เลยค่ะ
อันนี้ก็คือบาร์บีคิว chicken นะคะ หรือว่าบาร์บีคิวน่องไก่นั่นเองนะคะ Tukta ทำก็เผื่อแบบว่าเอาไว้กินเองแล้วก็ให้เพื่อนห่อกลับบ้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ตำบักหุ่งของโปรดของทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มากินนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็พาลูกๆ ก็ยังอากาศเย็นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคสำหรับฝรั่งนะคะ พาลูกมาซื้อไอศครีม ไอศครีมข้างทางนะคะ ฝรั่งชอบมานั่ง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมา
Big truck,
อือฮึ
big truck, big truck, big truck, big truck. Ice cream truck.
Yes.
We are now ice cream truck. House.
<laughs>
My back
Turn around.
hurts.
Good boy.
He said swings. No, sorry, that's for big kids. You need that one, because that's for kids that need to be safe.
อันนี้ก็คือลูกสาวเพื่อนเพื่อนในหมู่บ้านนี้นะคะ มาเล่นด้วยค่ะ
Christiana, over there. Christiana, hey, Buggy.
<laughs>
Hey, Buggy.
โอ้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  Why you okay, Jessica?
Yeah.
<laughs> Yes. Wow.
Right, Christiana, you give me a boost. Christiana, can you give me a boost? Up.